สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ของทุกปีนะครับ ก็พระศาสนจักรคาทอลิกก็ให้เป็นวันสมโภชนักบุญยอห์นบัพติสต์บังเกิดนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสมโภชนะครับ ซึ่งนักบุญยอห์นบัพติสต์ก็มีความพิเศษอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้านักบุญองค์อื่นๆในรอบปีพิธีกรรมก็จะฉลองหรือสมโภชแค่วันเดียวนะครับ แต่ว่าสำหรับนักบุญยอห์นบัพติสต์นะครับ ก็มีทั้งสมโภชบังเกิดนะครับ แล้วก็ระลึกถึงนักบุญยอห์นตอนถูกตัดศีรษะนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับนักบุญยอห์นบัพติสต์นะครับ ก็เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของผมด้วยนะครับ นักบุญยอห์นบัพติสต์นะครับ เป็นประกาศกผู้มาเตรียมหนทางให้พระเยซูคริสต์ทำพิธีล้างให้พระเยซูที่แม่น้ำจอร์แดนนะครับ ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของจอร์แดนนะครับ เมืองฟลอเรนซ์ของพวกฤาษีและถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ ซึ่งเรื่องราวการกำเนิดของท่านนักบุญยอห์นนะครับ ก็มีปรากฏในพระคัมภีร์พระมรสัญญาใหม่นะครับ ในพระวรสารนักบุญลูกาบทที่หนึ่งนะครับ ก็ได้เล่าถึงว่ายอห์นเป็นญาติของพระเยซูนะครับ สืบตระกูลของสงฆ์ท่านหนึ่งนะครับ ก็คือบุตรของเสคาริยานะครับ แล้วก็นางเอลิซาเบธนะครับ เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนักบุญยอห์นนะครับ นับจากนั้นจนกระทั่งในปีที่สิบห้านะครับ ในรัชสมัยของจักรพรรดิทิเบริอุสนะครับ นักบุญลูกาก็เล่าว่าท่านนักบุญยอห์นนะครับ ก็ได้เริ่มออกประกาศสั่งสอนต่อสาธารณชนนะครับ ให้เป็นทุกข์กลับใจและรับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดน จริงๆแล้วนะครับ นักบุญยอห์นก็ชื่อยอห์นเฉยๆนะครับ ถ้าเราได้อ่านในพระวรสารของวันนี้นะครับ แต่ว่าบัพติสนะครับ บัพติสเนี่ยเป็นชื่อที่เติมชื่อเรียกของท่านขึ้นมานะครับ เพราะว่าท่านได้ประกาศพิธีล้างแบบใหม่นะครับ ซึ่งในพิธีเนี่ยผู้มาขอรับพิธีล้างนะครับ จะไม่ต้องจุ่มตัวลงไปแช่ในน้ำเหมือนกับพิธีล้างของพวกยิวนะครับ แต่ว่าให้รับน้ำจากท่อธารจากมือของศาสนบริกรนะครับ คือผู้ประกอบพิธีนะครับ นักบุญยอห์นต้องการจะสอนเราว่ามนุษย์เราสามารถที่จะชำระตนให้สะอาดบริสุทธิ์ได้โดยลำพังตนเองไม่สามารถทำได้นะครับ แต่อาศัยความศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากพระเป็นเจ้านะครับ นักบุญยอห์นบัพติสต์นะครับ เป็นผู้ทำพีกรรมใช้โทษบาปมากนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าท่านได้เริ่มใช้วินัยนี้เวลาที่ท่านเจริญชีวิตอยู่ในกลุ่มนักบวชในถิ่นทุรกันดารนะครับ แต่อย่างไรก็ตามธรรมประเพณีชวนเราให้ระลึกถึงลักษณะของการเป็นประกาศกของท่านมากกว่านะครับ ท่านเป็นประกาศกในสองตำแหน่งด้วยกันและเป็นต้น ท่านเป็นประกาศกในใจความของพระธรรมเก่า ท่านนักบุญยอห์นเป็นประกาศกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาประกาศกทั้งหลาย ของชนชาติอิสราเอลนะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าท่านสามารถชี้ให้เห็นเป้าหมายของคำพยากรณ์ต่างๆ และเพื่อเป็นเครื่องหมายชี้แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นประกาศกยิ่งใหญ่จริงๆ ตามแบบของบรรดาประกาศกที่ยิ่งใหญ่ในพระธรรมเก่า นะครับนักบุญลูกาก็ได้เล่าให้ฟังถึงการบังเกิดมาของท่าน นะครับ โดยแสดงให้เราเห็นภูมิหลังของกระแสเรียกที่สำคัญสำคัญของบรรดาประกาศกในสมัยพันธสัญญาเดิมนะครับ ประกาศกไม่ใช่เพียงแต่ผู้ที่แจ้งข่าวถึงพระเมสสิยาในอนาคตเท่านั้นนะครับ แต่ในที่สำคัญก็คือการเป็นผู้นำเอาพระวาจาของพระเจ้า ไปประกาศและเป็นองค์พยานยืนยันว่าพระวาจาที่สร้างสรรค์นี้อยู่ท่ามกลางพวกเรา อยู่ในโลกที่ได้รับการสร้างใหม่จากพระเจ้า ทุกๆครั้งที่เรามาร่วมถวายบูชามิสซา พระวาจาของพระเจ้าก็ประกาศซ้ำสิ่งที่ท่านนักบุญยอห์นบัพติสต์ได้ประกาศเตือนพวกเรา ชาวยิวที่ฝั่งแม่น้ำจอร์แดนคือขอให้พวกท่านได้กลับใจ พระวรสารสาทัศน์นะครับ ก็ได้เล่าเกี่ยวกับนักบุญยอห์น ในภายหลังที่พระเยซูเจ้าทรงยกย่องยอห์นเป็นเหมือนประกาศกคนสำคัญในพระสัญญาเดิม นะครับ แล้วก็ได้เล่าถึงการประหารชีวิตของนักบุญยอห์นนะครับนักบุญยอห์นถูกประหารชีวิตโดยกษัตริย์เฮโรดนะครับ ผู้ปกครองแคว้นกาลิลี พอท่านตำหนิพฤติกรรมผิดศีลธรรมของกษัตริย์องค์นั้น นะครับ ก็ส่วนเรื่องราว อย่างลึกนะครับ เกี่ยวกับ การประหารชีวิตของท่านนักบุญยอห์นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ ต่อมานะครับก็อยากจะพาทุกคนนะครับ ไปดูพระวรสารของวันนี้นะครับ เป็นพระวรสารโดยท่านนักบุญลูกานะครับ บทที่หนึ่งข้อที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบหก นะครับ แล้วก็ถ้าใน Bible Diary นะครับ พอจบข้อ หกสิบหก เขาก็ได้ตัดมาที่ข้อ แปดสิบ เลย นะครับ โอเค เมื่อครบกำหนดคลอด นางเอลิซาเบธได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง เพื่อนบ้านและบรรดาญาติรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแสดงพระกรุณายิ่งใหญ่ต่อนาง จึงมาร่วมยินดีกับนาง เมื่อเด็กเกิดได้แปดวัน เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องมาทำพิธีสุนัตให้ เขาต้องการเรียกเด็กว่าเสคาริยาตามชื่อบิดา แต่มารดาของเด็กค้านว่าไม่ได้ เขาจะต้องชื่อยอห์น คนเหล่านั้นจึงพูดกับนางว่าท่านไม่มีญาติคนใดมีชื่อนี้ นะครับโอเค อันนี้เขาบอกว่าท่านไม่มีญาติคนใดมีชื่อนี้นะครับ เพราะว่าการตั้งชื่อตามธรรมเนียมของชาวยิวนะครับ การตั้งชื่อเขาจะตั้งชื่อให้ เหมือนกับญาติพี่น้องก็คือญาติพี่น้องมีชื่ออะไรเขาก็ตั้งชื่อตามๆกัน นะครับ ในที่นี้ก็บอกว่าท่านไม่มีญาติคนใดมีชื่อนี้นะครับ แต่อยู่ดีจะมาตั้งยอน นะครับ ญาติญาติก็งงนะครับ คงจะงงนะครับ เขาเหล่านั้นจึงส่งสัญญาณถามบิดาของเด็กว่าต้องการให้บุตรชื่ออะไร เศคาริยาขอกระดานแผ่นหนึ่งแล้วเขียนว่าเขาชื่อยอห์น ทุกคนต่างประหลาดใจ ทันใดนั้นเศคาริยาก็กลับพูดได้อีกนะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ทูตสวรรค์คาเบียนะครับ ได้แจ้งข่าวการบังเกิดของนักบุญยอห์นให้กับเศคาริยาทราบนะครับ ซึ่งมีปรากฏในนักบุญลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ห้าเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทูตสวรรค์แจ้งข่าวการเกิดของท่านนักบุญยอห์นบัพติสต์นะครับ ซึ่งตอนที่ทูตสวรรค์คาเบียนมาแจ้งข่าวนะครับ ท่านก็ได้บอกด้วยว่าเอลิซาเบธนะครับ ภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่ายอห์น ท่านจะมีความชื่นชมยินดี และคนจำนวนมากจะยินดีที่เขาเกิดมานะครับ แล้วก็ยังบอกเสริมอีกว่านักบุญยอห์นนะครับ จะไม่ดื่มเหล้าองุ่นหรือสุราเมรัยเลยนะครับ เขาจะได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา เขาจะนำบุตรหลานของอิสราเอลจำนวนมากกลับมายังองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเรานะครับ แล้วก็ในข้อที่สิบแปดนะครับ เศคาริยาเนี่ยถามทูตสวรรค์ว่าข้าพเจ้าจะแน่ใจเรื่องนี้ได้อย่างไร ข้าพเจ้าชราแล้ว และภรรยาของข้าพเจ้าก็อายุมากแล้วด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเศคาริยาก็อาจจะไม่เชื่อนะครับ ว่าเอ๊ะก็แก่แล้วภรรยาก็แก่แล้วจะมีลูกได้ยังไงนะครับ ทูตสวรรค์ก็จึงตอบว่าข้าพเจ้าคือคาเบียน ซึ่งเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน และนำข่าวดีนี้มาแจ้งให้ทราบ แต่ท่านไม่เชื่อคำของข้าพเจ้า ซึ่งจะเป็นจริงเมื่อถึงเวลากำหนด ดังนั้นท่านจะเป็นใบ้จนถึงวันที่เหตุการณ์นี้จะเป็นจริงนะครับ วันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมพระวรสารตอนนี้เศคาริยาจึงเป็นใบ้นะครับ แล้วก็เป็นใบ้แล้วก็หลังจากที่เอากระดานมาเขียนนะครับ ว่าให้ลูกที่เกิดมาชื่อยอนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ตามที่ทูตสวรรค์บอกนะครับ จะเป็นใบ้เมื่อถึงเวลานะครับ พอหลังจากที่ตั้งชื่อยอห์นอะไรเสร็จสรรพนะครับ เศคาริยาก็กลับมาพูดได้อีกนะครับทีนี้เรามาต่อกันนะครับ เขาจึงกล่าวถวายพระพรพระเจ้า เพื่อนบ้านทุกคนต่างรู้สึกกลัว และเรื่องทั้งหมดนี้ได้เล่าถึงกันไปทั่วแถบภูเขาของแคว้นยูเดีย ทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างก็แปลกใจและถามกันว่า แล้วเด็กคนนี้จะเป็นอะไร เพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเขา เด็กนั้นเจริญเติบโตขึ้น จิตใจของเขาเข้มแข็งขึ้นด้วย เขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนถึงวันที่เขาแสดงตนแก่ประชากรอิสราเอล และนี่นะครับก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับนักบุญยอห์นบัพติสต์นะครับ แล้วก็เป็นพระวาจาของพระพุทธเจ้าในวันนี้นะครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาวันนี้นะครับ ก็เป็นวันสมโภชนักบุญยอห์นบัพติสต์บังเกิดนะครับ ก็มีประมาณนี้ที่จะมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ